ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ท่านผู้ชมครับ ในเหตุการณ์ที่ผ่านมา ผมพาท่านผู้ชมไปสัมผัสและเจาะลึกเรื่องราวแห่งตำนานองค์พระท่ากระดาน เราพาท่านผู้ชม ไปล่องแพตามลำน้ำแห่งเขื่อนศรีนครินทร์ ไปเจาะลึก ถึงแหล่งที่มาของพระท่ากระดาน ผมพาท่านผู้ชม ไปลงถ้ำไปปีนเขา ไปดู โครงกระดูกนักรบโบราณ ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของพระท่ากระดานทุกๆองค์ที่ทางด้านของอาจารย์กงศรีสวัสดิ์ ได้นำมาให้พวกเราได้ศึกษากัน และท่านผู้ชมรู้ไหมว่า วิธีการดูเนื้อแห่งองค์พระท่ากระดาน ดูอย่างไร ที่เราจะได้รู้ว่า เนื้อขององค์พระท่ากระดานกว่า สี่ร้อย ปี นั้นเป็นองค์จริงแน่นอน วันนี้ครับท่านผู้ชม อาจารย์กงศรีสวัสดิ์จะเปิดใจให้กับพวกเราและสอนพวกเราในวิธีการดูเนื้อพระแห่งองค์พระท่ากระดาน ติดตามชมครับ
สนับสนุนโดย ทิพย์ประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
เอกลักษณ์ของท่ากระดานเขาครับง่ายครับคิ้วจะต้องโก่งโค้งเหมือนเล่นงิ้วดวงตาเขาจะต้องเรียวยาวนะครับเรียวยาวเหมือนเม็ดข้าวสารหรือเม็ดทองหยอดไปสุดหางคิ้วจมูกเขาจะต้องเป็นลูกชมพู่นะครับเหมือนชมพู่มะเหมี่ยวเขาต้องโตนะครับปากเขาจะงุ้มเหมือนนกแก้วมาถึงสันจมูกนะครับเอกลักษณ์ของพระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะครับกุลั่นทมนี่นะครับจะเป็นเกศบัวตูมแทบทั้งหมดนะครับด้านหลังจะเป็นแอ่งเว้านะครับเหมือนหลุมใหญ่ข้างหลังจะเป็นแอ่งเว้านะครับ และเนื้อตะกั่วหรือองค์พระจะต้องเป็นเกศบัวตูมส่วนมากคือกุลั่นทมนะครับ ส่วนวัดกลางหรือว่ากูเก่าๆนะครับเนื้อมวลสารของท่ากระดานจะเป็นเอกลักษณ์นะครับคือไขกับสนิมนี่นะครับเขาจะต้องขุดขึ้นมาจากเนื้อองค์พระอย่างน้อยอายุต้องสี่ร้อยปีนะครับอายุสี่ร้อยปีไขกับสนิมถึงจะดันขึ้นมาจากองค์พระเหมือนหัวสิวเหมือนสิวเซียนเหมือนอิสุกอิสัยการเวลาขึ้นมาปั๊บก็จะแตกนะครับก็จะทับไปทับมาให้เรา สามสี่ร้อยปีหรืออาทิตย์หนึ่งเขาจะต้องทำกิยาทุกอาทิตย์อย่างกระทั่งเราตายพระนี่ก็ต้องทำกิยาคือของแท้พระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะ
พระท่ากระดานมีด้วยกัน หลายรุ่นหลายแบบ
ครับ
นะครับสุดยอดที่สุดของพระท่ากระดานนะครับ องค์นี้ครับ อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยองค์นี้เป็นยังไง
อันนี้คือ ในหนังสือหรือในประวัตินะครับคือ เขาเรียกพระล่วงนั่ง นะครับพระล่วงนั่งท่ากระดาน กุศรีสวัสดิ์นะครับอันนี้จะมีลงทองลักนะครับใครจะใครจะดูทองดูลักเขาจะบอกบอกอายุนะฮะว่าอายุเท่าไหร่นะครับมีหนังสือในตัวตนนะครับมีหนังสืออยู่ครับ
ศูนย์แสดงศิลปะอักขระเลขยันต์สามารถบูชาผืนพยัญของอาจารย์ดรไพโรจน์รื่นวิชาณแกลเลอรี่มหายันรวยดอนเมือง
สำหรับท่านใดนะครับสนใจเยี่ยมชมแกลเลอรี่มหายันรวยนะครับหรือสั่งจองผ้ายันในแกลเลอรี่นะครับสามารถโทรที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สี่ สี่ ห้า เก้า ห้า เก้า นะครับแกลเลอรี่เปิดทุกวันนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
ทิพยประกันภัยสวัสดีครับคางถลอกจมูกสองแผลแก้มปกติครับ อะไรอ่ะ ประกันรถยนต์ทิปเลดี้คุ้มครองค่าศัลยกรรมสูงสุดหนึ่งล้านบาท ถ้าสัตว์เลี้ยงทิปเพทเลเวอร์ครับ
ไปเหอะเดี๋ยวตกเครื่อง
นี่เลยประกันเดินทางทิปทราเวลชัวร์
เฮ้ย แม่นัดบอกไว้
ต้องประกันสุขภาพทิปเฮลท์แคร์
แล้วยังมีอีกเพียบกล้าทำด้วยใจเพื่อคุณทิพยประกันภัย
โอ้ จะถึงแล้ว
กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
ประกันดีเฮลมันดียังไง
เงื่อนไขไม่จุกจิก admit เหมาจ่ายห้าล้านจบ
แล้วค่ารักษาถ้าต้องผ่าตัดถ้าเกิดว่าต้องอยู่ห้องเดียวปกติล่ะ
ก็เหมาอย่างนั้นแหละ
ดีอะ
ดีเฮลเก็ตง่ายจ่ายเต็ม max จากเมืองไทยประกันชีวิต
สมัครเลย
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทุกความเสี่ยงเป็นความมั่นใจในทุกการเดินทาง New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทุกความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement
และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ทางอาจารย์มังกรพันเสียน ได้ร่วมกับทางด้านของ รายการล้านเรื่องเล่า เราจัดงานบุญครั้งที่สอง เป็นงานบุญที่พวกเราเป็นสะพานบุญ นำปัจจัยไปซื้อข้าวสารเพื่อนำไปถวายที่วัดหนองปวกจังหวัดกาญจนบุรี เราไปถวายวัดนี้เพื่ออะไรท่านผู้ชม วัดนี้นะครับเป็นวัดที่ให้พระสงฆ์มาปริวาสกรรมกัน เรื่องราวนี้เป็นยังไง งานบุญวันนี้เป็นอย่างไร ไปติดตามชมครับ นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในโรงสีกันวันนี้เราก็มารับข้าวนะครับข้าวรับกี่กี่ตันนะวันนี้
ครับ
สองตัน
สองตันนะครับสองตันเดี๋ยวพวกเรานะฮะ
อ่าสองตัน
ครับ
เดี๋ยวพวกเราทั้งหมดเลยนะครับจะเดินทางไปที่วัดหนองปวก จังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผู้ชมว่าวันนี้ เรามาร่วมบุญกันเรามาถวายข้าวสารกันเนี่ยเป็นทุกๆปีทุกๆปีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็มาครั้งหนึ่งนะครับนำไปถวายครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่างานบุญครั้งนี้งานบุญปีนี้ถือว่าเป็นเป็นครั้งที่สองครั้งแรกงานบุญปีนี้เราเราถวายพระกัน
อ่าถูกต้องถูกต้อง อ่าอ่าอ่า อ่า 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 ใช่ อ่า ใช่ใช่
นะครับเราถวายพระกันที่ชัยนาทนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการในเรื่องของ
ใช่ใช่
รวบรวมบุญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยตามเราไปว่าเราจะเดินทางไปที่วัดหนองปวกกันนะครับเดี๋ยวไปร่วมบุญกันเดี๋ยวเราต่างคนต่างเดินทางไปเจอกันที่วัดหนอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ
ปวกเลยนะครับไป
ครับผม
ไปเลยแยกย้ายครับผมเจอกันที่วัดเลยครับไป ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเราถือว่าเราก็สำเร็จงานบุญอีกงานหนึ่งนะครับว่าทางด้านของอาจารย์มังกรนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มังกรที่เป็นตัวตั้งตัวตีในปีนี้นะครับว่าทางด้านอาจารย์มังกรเองก็ในรายการของพวกเราล้านเรื่องเล่า
ใช่แล้ว
At Time นะครับได้จัดงานบุญอีกครั้งหนึ่งที่วัดหนองปวกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งวัดแห่งนี้ท่านผู้ชมรู้ว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดที่เขาเรียกว่าเปิดทำด้านของปริวาสปริวาสกรรมของพระภิกษุสงฆ์นะครับว่าเราเองเนี่ยจะนำในเรื่องของอาหาร
ครับ
ข้าวสารน้ำดื่มเนี่ยมาถวายนะครับเพราะว่าการที่เขาพระสงฆ์เนี่ยเข้าปริวาสกรรมเนี่ยถือว่าเป็นงานบุญมากเลยแล้ววันนี้อาจารย์มังกรเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ก็รู้สึกว่ามีความปิติ เพราะว่าอันดับแรกเนี่ยเรา บุคคลเนี่ยมีหลายจำพวกมีหลายตระกูล แต่ว่าบางคนก็ ไม่ว่าจะอยู่ในตระกูลไหนก็แล้วแต่เนี่ยบางท่านบางคนก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยมัวแต่ยุ่งกับกิจการงาน
อืมอืม
ยุ่งกับครอบครัวยุ่งกับสังคมต่างๆเนี่ย อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าของอ่าอาจารย์เองแล้วก็พี่อาจารย์โอ๊กนะและศิษยานุศิษย์ทุกคนก็ขอแบ่งบุญเนี้ยของรายการล้านเรื่องเล่าเนี่ยให้กับทุกคนทั่วประเทศเลย
ครับ ใช่ ครับ เราเราเราถือว่าวันนี้เราเป็นสะพานบุญนะครับเพราะว่า
อ่าใช่ใช่
สิ่งที่เรานำมาวันนี้นะครับเรามารวบรวมกันนะครับเป็นปัจจัยของทุกๆคนนะครับปัจจัยทุกคนเนี่ยที่รวบรวมกันมาพวกเราเองเนี่ยแค่เป็นสะพานเชื่อมให้นะครับบุญกุศลครั้งนี้ที่พวกเราได้ทำมาเนี่ยก็เขาเรียกว่าขอยกบุญกุศลนี้ให้กับทางด้านของศิษยานุศิษย์ทุกคนนะครับผู้ชมรายการทุกคนนะครับและผู้ที่อยู่ในเส้นทางของธรรมะทุกคน
ใช่ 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 ใช่
ถ้าท่านผู้ชมนะครับท่านใดสนใจที่จะมาร่วมบุญที่วัดหนองปวกแห่งนี้ครับก็ติดต่อทางด้านของแม่ชีตุ้มได้นะครับแม่ชีตุ้มเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นผู้ดูแลในเรื่องพวกนี้อยู่ในวัดหนองปวก
ค่ะ ใช่ค่ะ
โทรมาเบอร์ไหนครับแม่ชี
ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด แปดสี่สี่สาม ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด
แปดสี่สี่สาม
แปดสี่ สี่ สาม นะครับและวันนี้ครับเราทุกคนนะครับต้องอนุโมทนาบุญบุญอันนี้ให้กับท่านผู้ชมทุกคนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ศูนย์แสดงศิลปะอักขระเลขยันต์สามารถบูชาผืนผ้ายันต์ของอาจารย์ดรไพโรจน์รื่นวิชาณแกลเลอรี่มหายันรวยดอนเมือง
สำหรับท่านใดนะครับสนใจเยี่ยมชมแกลเลอรี่มหายันรวยนะครับหรือสั่งจองผ้ายันในแกลเลอรี่นะครับสามารถโทรที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สี่ สี่ ห้า เก้า ห้า เก้า นะครับแกลเลอรี่เปิดทุกวันนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
ทิพยประกันภัยสวัสดีครับคางถลอกจมูกสองแผลแก้มปกติครับ อะไรอ่ะ ประกันรถยนต์ทิปเลดี้คุ้มครองค่าศัลยกรรมสูงสุดหนึ่งล้านบาท ถ้าสัตว์เลี้ยงทิปเพทเลเวอร์ครับ
ไปเหอะเดี๋ยวตกเครื่อง
นี่เลยประกันเดินทางทิปทราเวลชัวร์
เฮ้ยแม่นัดบอกไว้
ต้องประกันสุขภาพทิปเฮลท์แคร์
แล้วยังมีอีกเพียบกล้าทำด้วยใจเพื่อคุณทิพยประกันภัย
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เพื่อนร่วมทางที่ใช่ เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
ประกันดีเฮลมันดียังไง
เงื่อนไขไม่จุกจิก admit เหมาจ่ายห้าล้านจบ
แล้วค่ารักษาถ้าต้องผ่าตัดถ้าเกิดว่าต้องอยู่ห้องเดียวปกติล่ะ
ก็เหมาอย่างนั้นแหละ
ดีอะ
ดีเฮลเก็ตง่ายจ่ายเต็ม max จากเมืองไทยประกันชีวิต
สมัครเลย
Introducing the thrilling new Forester G T. Add some style to your everyday.
ตำนานแห่งศิลปะอักขระเลขยันต์อักขระแห่งความเชื่อมหายันรวยท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเรามาพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ ผู้ที่ใช้ชีวิตในความศรัทธาศรัทธาแห่งอักขระศรัทธาแห่งมหายันมหายันรวยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ค
ดีครับท่านผู้ชมครับผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับในเรื่องของการ บูชา อักขระเลขยันต์ของอาจารย์ดรไพโรจน์รื่นวิชาหรือที่เรารู้จักกันว่ามหายันรวยเริ่มต้นอย่างนี้ท่านผู้ชมว่าต้องดูว่าทางด้านของเมืองมินเอง ได้ผ่านประสบการณ์มามากมายหลายอย่าง ตั้งแต่ล้มลุกคลุกคลามมีปัญหาในเรื่องของครอบครัว จนมาประสบความสำเร็จณทุกวันนี้ เราเริ่มต้นจากช่วงชีวิตที่มีปัญหายังไงครับ
คือมีนเนี่ยนะคะก็คือต้องบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วก็มาเปิดบริษัทนะคะก็จากคนที่ติดลบเป็นหนี้สี่ล้านบาทนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ครอบครัวแตกแยกโดยที่สามีไปมีคนอื่นแล้วก็ทิ้งมรดกให้กับเราก็คือหนี้สี่ล้านบาทแล้วก็ไปมีผู้หญิงคนอื่นวันที่เราหมดเนื้อหมดตัวไม่มีทางที่จะไปอ่ะเราก็ตัดสินใจที่จะไปอยู่ที่วัดเพราะมันเหมือนแบบมันหมดทางตันอ่ะเราขอไปถือศีลที่วัดก่อนนะคะ
อืม ครับ
ระหว่างที่ไปถือศีลเนี่ยมีนก็หลังจากที่ออกมาเนี่ยมันเป็นความปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งพี่โอ๊คก็คือเพื่อนสนิทของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาเนี่ย
อืม อืม
ทักเข้ามาในเพจมีน
อืม
ซึ่งมีนขายของออนไลน์อยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะเขาให้ไปหาอาจารย์ไพโรจน์หนูก็คิดว่าเขาคงจะให้หนูเนี่ยให้มีนเนี่ยทำงานธุรกิจเครือข่ายกับอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เป็นเจ้าของธุรกิจเครือข่ายอ่าเราตั้งใจอย่างนั้นเลย
อืม อืม ครับ
พอมาถึงเนี่ยเราเห็นอาจารย์บูชาพยัญนะคะแล้วอาจารย์ก็เล่าให้ประวัติอาจารย์ให้ฟังอืมเสร็จแล้วหนูก็ตัดสินใจบูชาเลยโสตายเลยค่ะ
ครับ
ไม่มีตังค่ะติดหนี้เพราะว่าเราเหมือนแบบหมื่นห้าเนี่ยมันมันเรารู้สึกว่าเอาเงินไปใช้อย่างอื่นดีกว่าไหมแต่ถามว่ามีนมีความรู้สึกว่ามีนอะเจ๊งกับธุรกิจแล้วแถมยังติดหนี้สี่ล้านบาทมีนก็เลยกล่าวว่าถ้ามันทำให้ชีวิตมีนดีขึ้นเงินหมื่นห้าเนี่ยมีนตัดสินใจเลยค่ะถ้าถ้ามันไม่ดีขึ้นก็ถือว่าจบเพราะว่าเราให้เพื่อนยืมเป็นแสน
ครับ อืม
แล้วเราทำธุรกิจเนี่ยหลักหลายล้านมันก็เจ๊งเออแล้วแถมได้ได้หนี้มาอีก
ครับ อืม
มีนก็ตัดสินใจเลยค่ะบูชาพยัญห้าสิบคูณห้าสิบ
อืม
ค่ะหลังจากที่ได้ไปนะคะมีนก็ตั้งจิตอธิษฐานขอขอพรจากพยัญเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลาประมาณสองปี
ครับ
ลูกค้าที่ที่ที่หายไปกลับมาซื้อสินค้ามีนก็คือมีนขายสมุนไพรคาริสตา
อืม
เป็นเจ้าของแบรนด์เลยค่ะกลับมาซื้อแล้วก็มีออเดอร์เข้ามาอย่างอย่างไม่น่าเชื่อเลยอะ
อืม ในจังหวะที่เมืองมินเองนะครับ บูชาไปแล้วนะครับ เราตั้งจิตอย่างไร และบูชาแบบไหน กับผืนผ้ายันต์ผืนนั้น
ค่ะมีนด้วยความที่เราบูชาไปเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะยังไงเราก็แค่เอาไปตั้งไว้
ครับ อืม
หิ้งพระแล้วเราก็อธิษฐานจิตว่าถ้าเกิดว่าเราอะปลดหนี้ได้นะแล้วเราอะมีช่องทางทำมาหากินอะหนูก็จะเป็นสะพานบุญให้กับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาแล้วมีนปลดหนี้สี่ล้านบาทภายในสองปีอะใช่
อืม ในสองปีหมดเลย
ใช่ค่ะหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
โอ้โฮ
อ่าฮะ
แล้วเป็นไงต่อครับ
พอมีนรู้สึกว่าตัวเองอ่ะประสบความสำเร็จละมีนก็อยากจะได้บอกสะพานบุญเพราะว่าเราอ่ะจะเอาประสบการณ์ทั้งหมดที่เราเจอมาเนี่ย
อืม
จากผู้หญิงคนหนึ่งที่มันล้มมันล้มมาแล้วมันไม่รู้ว่าผ่านมาได้ตรงจุดนี้ได้ยังไงก็อยากจะมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังเจอปัญหากำลังที่ท้อเหมือนมีนเนี่ยค่ะเป็นที่พึ่งทางใจนะคะแล้วมีนก็ได้แนะนำให้กับคนที่บูชาไปหลายท่านมากเลยมันพูดออกมาเสียงเดียวกันทุกคนเลยค่ะว่า
อืม อืม
อ่าผ้ายันอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยทำให้เขาอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้น บางคนอ่ะตกงานก็มีงานทำมันก็ทำให้มีเนี่ยได้กำลังใจจากคนเหล่านั้นมาอีก
อืม
แล้วทีเนี้ยมันก็เป็นปากต่อปากที่ต่อยอดกันมาเรื่อยๆค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีคนที่เขาต้องการที่จะมาบูชาผืนผ้ายัน และเขาไม่สามารถ ที่จะมาบูชาผืนผ้ายันของอาจารย์ไพโรจน์ได้เพราะอาจารย์ไพโรจน์เองเนี่ยท่านเลิกรับการจองหมดแล้วจะต้องทำยังไงเนี่ย
ค่ะ หลังจากที่อาจารย์ปิดรับจองผ้ายันไปแล้วเนี่ยพี่โอ๊คก็มีเสียงเรียกร้องเฮ้ยเสียดายอยากจะได้นะคะ
อืม
อาจารย์ก็เลยเอ่อออกแบบผ้ายันแบบพิมพ์โบราณนะคะอ่าอยู่ด้านหลังของเรา
ฮะ อันนี้คือ ภาพพิมพ์โบราณเหรอ
ใช่ภาพพิมพ์โบราณ
โหนี่สายตาผมเห็นนี่ผมนึกว่าเป็นของเป็นของที่ท่านเขียนเองอ๋อนี่เป็นภาพพิมพ์โบราณมา
ใช่ค่ะ
อืม ภาพพิมพ์โบราณที่ผมดูแล้วเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย ก็เหมือน เหมือนตัวเมตรของอาจารย์เลย
ถูกต้องค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรท่านผู้ชมเท่าที่ผมเห็นนะท่านผู้ชมว่า ทุกๆอักขระเนี่ยมีครบหมด มีครบหมดนะครับเหมือนว่าในผืนเมตรเนี่ยผืนเมตรถ้าท่านผู้ชมติดตามมาเนี่ยในผืนเมตรจะมีอักขระแต่ละอักขระเนี่ยยิบย่อยลงมานะครับการล้อม ล้อมในในในตัวของอักขระ สิบทิศของท่านนะครับ
ค่ะ
จะมีอักขระทุกๆอักขระเข้ามาตั้งแต่นะโมพุทธายะนาชาริติอะไรทุกอย่างนะครับแล้วแต่ว่าตรงนั้นเราจะไปใช้ในเรื่องไหนแต่ว่าผ้ายันเป็นผ้าพิมพ์โบราณผืนนี้ ได้รวมอักขระทั้งหมด พุทธคุณทั้งหมด ใส่ลงไปในผืนผ้ายัน มีตามแบบต่างๆนะครับ
ใช่
ถ้ามึงมินไม่บอกพี่นะพี่ไม่รู้เลยจริงว่าต้องอันนี้คือคือเป็น ภาพโบราณ
ใช่เป็นเป็นเป็นผืนที่อาจารย์เขียนมาจากเอ่อผืนจริงของอาจารย์แล้วก็
อืม
ไปไปทำนะคะแล้วก็จะมีการเซ็นอักขระยันต์ด้านหลังให้ค่ะ
ครับเป็น
จากมืออาจารย์เลยค่ะ
เหรอฮะ เมืองมินโดยปกติแล้วเนี่ยอาจารย์ไพโรจน์ท่านเองนะครับว่า ท่านท่านท่านเวลาท่านเขียนผ้ายันแล้วนะครับแต่ละผืนเนี่ยที่จบ อักขระจบของท่าน ท่านจะท่านจะมีในเรื่องของการเซ็น
ค่ะ
อ่าเซ็นเซ็นชื่อของท่านนี่คือเป็นเป็นยันชนิดหนึ่งนะครับเราจะได้รู้ว่าในเรื่องของ ลายเซ็นของท่านเนี่ยเหมือนยันพญานาคที่มีอยู่
อือฮึ
นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นยันจบของท่านถ้าเป็นผืนแบบผืนพิมพ์โบราณแบบนี้ อาจารย์ได้มีการเขียนให้กับคนเช่าบูชาไหม
เอ่อ ไม่ต้องกังวลนะคะก็คือเป็นผืนเนี้ยทีแรกมินก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นการแบบพิมพ์โบราณขึ้นมาใช่ไหมแต่มันมาจากผืนจริงที่อาจารย์เป็นคนเขียนจากมือเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วอาจารย์เนี่ยก็เซ็นอักขระยันต์ด้านหลังให้ค่ะแล้วคนที่บูชาไปเนี่ยมี case study เยอะมากๆเลยค่ะ
มียังไงมั่งน้องมิน
โหยแบบคือเรารู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยวมินจะมี case study มาให้ดูว่าคนที่บูชาไปเนี่ย
เออ
เกิดเกิดแบบเฮ้ยดีขึ้นไหมเพราะว่าบางคนอ่ะเขาบูชาผืนใหญ่ผืนแพงอ่ะไม่ได้แต่ชื่นชอบในเรื่องของอาจารย์ไพโรจน์อยู่แล้วพอบูชาไปปุ๊บก็คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหน้าที่การงานก็ดีขึ้นค้าขายดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็มีโชคลาภ
อืม อืม ครับ อืม อืม ถ้าเกิดมีเขาเรียกว่าผู้ชมเองอ่ะจะคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะ บูชา ผืนผ้ายันจริงๆผืนผ้ายันจริงๆอ่ะที่ที่มาจากการเขียนของอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
สามารถสามารถไหม
ค่ะ ก็คือมันเป็นแบบโอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ อาจารย์จะเขียนไว้ในห้องแกลเลอรี่นะคะ
อืม
ก็คือสามารถที่จะมาบูชาแล้วเขียนวันเดือนปีเกิดเข้าไปได้ค่ะแต่คือหมดแล้วหมดเลยค่ะ
อ๋อ อืม
ก็คืออาจารย์เขียนไว้แล้วที่ห้องแกลเลอรี่ของท่านนะคะ มีนยินดีเป็นสะพานบุญให้นะคะ เพราะว่า
ครับ
ก็ดูแลอาจารย์เป็นสะพานบุญให้อาจารย์มา ห้า ปี เรารู้สึกว่าคนที่พูดเสียงเดียวกันทุกคนเลยค่ะ บอกว่า
อืม
ถ้าเป็นผ้ายันนะต้องอาจารย์ไพโรจน์ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานธุรกิจ
ครับ
เรารู้สึกเราปลื้มใจอะค่ะ แบบ
ครับ
หลายคนที่ทำธุรกิจเนี่ย เอ่อ ดีอยู่แล้ว ก็มาบูชามันก็ดีไปมากขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม แล้วนอกจากผืนผ้ายันแล้วนะครับผืนผ้ายันที่เขียนโดยตัวอาจารย์เองนะครับแล้วก็ผืนผ้ายันที่เป็น
อือฮึ
ผืนผ้ายันพิมพ์แบบโบราณ นี่นะครับ
ค่ะ
มีวัตถุมงคลหรือว่าสิ่งที่อาจารย์ไพโรจน์เนี่ย ได้นำออกมาเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็มีค่ะ อย่างเช่นแผ่นทองอย่างเงี้ยค่ะ มีวัตถุมงคลเยอะมากเลยค่ะ ของอาจารย์สำหรับคนที่แบบบางทียังหยิบจับไม่ได้ในราคาสูงก็บูชา
อืม อืม
อย่างเช่นแผ่นทองเนี่ย
อืม
บูชาไปเนี่ยบางคนก็มีความโชคลาภอย่างมีนเนี่ย อาจารย์ออกอะไรมานะคะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราบูชาแล้วเราดีเราก็ได้เหมือนได้เงินส่วนหนึ่งอะไปไปบูชาแล้วก็กลับมา
อืม ครับ
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น ทีแรกมีนไม่เชื่อนะคะพี่โอแผ่นทอง
นะครับ อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีพยัญขนาดเมตรอยู่แล้ว
อืม อืม
เออแผ่นทองก็ธรรมดาชิวๆอะไรเงี้ยแต่พอมีนเนี่ยตัดสินใจเอามาใส่ในโทรศัพท์งานเคสใหญ่มีนเข้า
อืม อืม โอ้
ค่ะ เจรจาค้าขายมีนขายเครื่องสำอางใช่ไหมล่ะคะพูดก็ง่ายลูกค้าโทรมาก็ปิดการขายก็ง่าย
อืม อืมนะครับอย่างนี้ท่านผู้ชมว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาทางของเมืองมินนะครับในเบอร์โทรศัพท์นะฮะที่ผมขึ้นหน้าจอนะครับแล้วก็เพจ
ค่ะ
นะครับได้ขึ้นหน้าจอนะครับว่าท่านสนใจแล้วก็สามารถติดต่อมาได้แต่ที่แน่ๆเมืองมินเรายังมี
ค่ะ
case study
ค่ะที่ได้ประสบการณ์จริงๆที่บูชาไปจริงๆอะค่ะ
นะครับ อืม ครับเอาเป็นว่าท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวในสัปดาห์หน้า ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับบุคคลนะครับที่บูชาผืนผ้ายันไปแล้ว นอกจากเมืองมิน
ค่ะ
แต่วันนี้ท่านผู้ชมครับอยากให้เมืองมินเนี่ยได้ฝากอะไรท่านผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ติดตามอาจารย์ไพโรจน์มานานมากอยากจะได้ผืนผ้ายันเป็นของตัวเองนะคะวันนี้ผ้ายันแบบพิมพ์โบราณสวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากๆจริงๆแล้วก็อาจารย์ตั้งใจนะคะก็คืออยากจะให้คนที่มีอยู่แล้วแล้วอยากได้ไปอีกอยากได้ครอบครองเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะแล้วก็ มาสามารถที่จะบูชากับมีนได้มีนก็พร้อมที่จะ ยินดีและดูแลเป็นสะพานบุญให้นะคะ
และนี่คือตำนานแห่งศิลปะ ตำนานแห่งอักขระเลขยันต์ผู้สร้างตำนานมหายันรวย อาจารย์ดอกเตอร์ไพโรจน์ลื่นวิชา เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสิ่งสำคัญ บุคคลที่มาเปิดและเปิด ในเรื่องราวประสบการณ์ของมหายันรวย
ตามตำนานโบราณความเชื่อของคนสมัยโบราณเนี่ย เขาก็จะใช้เวลาออกศึกก็จะใช้เสื้อเป็นเสื้อยันต์สวมใส่เวลาออกศึกหรือไปทำการค้าก็ได้นะฮะแล้วก็จะมีผ้าประเจียดไว้มัดแขนหรือว่าผูกกับสร้อยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นผ้ายันโบราณ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่อาจารย์จะมาเขียนมหายันรวยซึ่งมีสีต่างๆเนี่ยเพื่อเพิ่มสีสันลงไปเนี่ยนะเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยเรียกว่าศิลปะอักขระเลขยันต์นะอันนี้ก็ที่วางอยู่ตรงหน้าก็เป็นแบบสกรีนนะ ซึ่งเป็นยันปัจจุบันนะแต่ย้อนหลังไปเมื่อห้าปีสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นยันที่เราได้จากพระเกจิต่างๆที่อยู่ตามวัดวาอารามนะก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้า สีขาว แล้วก็ผืนไม่ใหญ่มากนะแล้วก็มีอักขระเลขยันต์ต่างๆนะ เป็นสีดำ บางทีก็เป็นผ้าสีแดงหรือผ้าสีเหลืองก็แล้วแต่ซึ่งมีอักขระเลขยันต์อยู่ในผืนผ้ายัน ก็จะไม่ได้ใส่กรอบแบบที่อาจารย์ทำให้แบบนี้นะคนส่วนใหญ่ได้ไปก็พับ หรือใส่ถุงพลาสติกอะไรเงี้ยนะแล้วก็ไปเหน็บไว้หน้ารถบ้าง บางคนก็เอาไปไว้บนหิ้งพระโดยที่ไม่ได้คลี่ผ้ายันออกมานะอันนี้ก็ทำให้อักขระเลขยันต์ ตามความเชื่อโบราณนะถือว่าพุทธคุณไม่ไม่ได้สำแดงออกมานะอาจารย์จึงได้ขึงผ้ายันเนี่ยออกมาเนี่ยให้ให้ให้เป็นแบบ พร้อมที่จะบูชานะแล้วก็ตามความเชื่อมาตั้งแต่โบราณคือว่า พุทธคุณ จะมีอิทธิฤทธิ์ ตามที่เราอธิษฐานจิต อันนี้ก็เป็นตำนานความเชื่อของคนไทย มาตั้งแต่โบราณผืนผ้ายันจะมีอยู่ตามบ้านของพี่น้องชาวไทยพุทธ ทุกหลังนะเวลาจะขึ้นบ้านใหม่ก็จะใช้ผูกเสาเอกนะเวลาจะ ขึ้นบ้านใหม่ก็จะมีผ้ายันแปะหน้าบ้านแล้วแต่แต่ละบ้านก็จะมีผืนผ้ายันแน่นอนครับถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจเป็นกำลังใจให้กับคนในปัจจุบัน ให้มีแรงที่ออกไปทำงานไปสู้ชีวิตนะฮะเพื่อครอบครัว หาเงินหาทองให้ประสบความสำเร็จ ทุกคนครับ
Amarin ทีวี.